จักรสี่คืออะไร เอ๊ะ เป็นอาวุธหรือเป็นอะไร คำตอบอยู่ใน เช้านี้ที่อุทัยธานี สวัสดีครับ พบกับphaawetเช้านี้ที่อุทัยธานี เช้านี้มีข้อคิดดีๆมาฝากกันนะครับ จักรสี่คือหลักธรรมนำพาบุคคลหรือตัวเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง มีสี่ประการ คือ หนึ่ง ปฏิรูปเทสวาสะ มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม เหมาะแก่การที่จะทำในสิ่งที่เป็นกุศล หรืออยู่ในประเทศที่เหมาะสม สอง สัปปุริสูปัสสยะ การรู้จักเลือกคบคน เลือกคบกับสัตบุรุษท่านผู้รู้ผู้มีคุณธรรมทั้งหลาย สาม อัตตสัมมาปณิธิ เป็นผู้ที่ตั้งตนไว้ชอบ มีมัชฌิมปฏิปทา เป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ สี่ ปุเพกตปุญญาตา เป็นผู้ที่มีความที่เคยกระทำความดีไว้ในชาติปางก่อน มีพื้นเดิมดี ได้สร้างความดีไว้พร้อมแต่ต้นแล้ว พบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้กับphaawet